ทุกคนของเล่นใหม่ในล่าครับ เล่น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 อยากเล่นนี่ทุกคนมีอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย
เฮ้ย
นี่ มีหลายตัวมากให้น้องไนล่าเล่น อันนี้ใครจินนี่
เฮ้ย
จัสมิน นี่มีเพื่อนลูกเต็มเลย นี่ใครคะ นี่ใครพระเอก นี่ใคร
อลาดินเนี่ย
อลาดินหมดแล้วมีสามตัว
เฮ้ยมา เฮ้ย
ไปค่ะ อันนี้ใครจินนี่
เฮ้ย
จัสมิน นี่มีเพื่อนลูกเต็มเลย นี่ใครคะ นี่ใครพระเอก นี่ใคร
อลาดินเนี่ย
อลาดินหมดแล้วมีสามตัว
เฮ้ยมา เฮ้ย
ไปค่ะ